ก็เข้าสู่ paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมี preview สองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ICHI ซึ่ง ICHI เองก็เป็น top pick ในกลุ่มของตัวตัวเครื่องดื่มของเรานะครับ ก็ไตรมาสสามซึ่งปกติจะเป็น low season ก็ถือว่าคาดว่าจะออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็กำไรจะประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้านเนี่ยก็ดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โดยปกติไตรมาสสามเนี่ยจะเป็น low season อย่างที่เรียนก็ Q on Q จะไม่ค่อยบวกเท่าไหร่ อันนี้ถือว่ายังบวกเข้ามาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีการใช้กำลังการผลิตที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือประมาณสักร้อยล้านขวดต่อเดือนนี่ก็ก็ถือว่า สูงสุดในช่วงนี้เลยนะครับ ก็เป็น new high ด้วยเหมือนกัน ก็เท่ากับว่า low season เองก็ก็ยังผลิตได้เยอะอยู่ ก็มี demand เข้ามาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้กำไรยังดีอยู่ การเติบโตก็มาจากส่วนใหญ่ก็ทุกทุกกลุ่มฮะทั้งชาเขียว หรือว่าพวกเย็นๆ น้ำด่างอิชิตัน แล้วก็รวมถึงมีการออกสินค้าใหม่ที่เป็น healthy trend ด้วยเนี่ยก็ก็ทำได้ดีทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวตันซันซูซึ่งเป็น soda drink เนี่ยก็ดีด้วยนะครับ ก็ในภาพรวมของการขายของเขาซึ่งส่วนใหญ่ขายในประเทศนะครับ ก็ไปได้ดีนะครับ ส่งออกจริงๆก็ก็ยังส่งส่ง <coughs> ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เติบโตมากนะครับ ก็ส่งส่งนิดนึงก็ ซี แอล เอ็ม เนี่ย ทรงๆหมด มีเวียดนามที่ดีขึ้นนิดหน่อย แต่เวียดนามเป็นประเทศใหม่ก็ยอดส่งออกก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ ภาพรวมส่งออกก็เลยเรียกว่าถือว่าคงที่แล้วกันนะครับ ตัว Margin เนี่ยเพิ่มเล็กน้อย Q เอ่อเพิ่ม year on year นะครับมาอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยมันจะลดลงนิดนึง เพราะว่าในไตรมาสนี้เนี่ยเขามีการ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเป็นส่วนที่เขาผลิตเองไม่ได้เนี่ยเขาไปจ้างข้างนอกนะครับตรงนี้ Margin ก็เลยจะเรียกว่าต่ำกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นมากเพราะไงยอดขายก็เติบโตได้ดีอยู่ ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ ตัวนี้ target price อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ก็เป็นตัว top pick ในกลุ่มเครื่องดื่มของเรานะครับ ICHI อีกตัวเป็น CENTEL นะครับ เมื่อกี้ก็พูดไปพอสมควรแล้ว แต่ภาพรวมๆเนี่ยต้องยอมรับว่า year on year เนี่ยโตดีจากการฟื้นตัวท่องเที่ยว แต่ว่า Q on Q ก็แย่ลงไปนะครับ เพราะมีหลาย factor อยู่ กำไรในไตรมาสสามน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน ที่โตขึ้น year on year อ่ะท่องเที่ยวผ่านไป แต่ว่าเรื่องของจุดที่เชื่อว่า ตอนนี้กำไรมันอาจจะโตไม่ได้เต็มที่นัก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ renovate โรงแรมอยู่พอสมควรนะครับในต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ที่มาลดีฟเองก็มีประเด็นอยู่อย่างที่อย่างที่น้องไบร์ทบอกไปเหมือนกันนี้สำหรับกรุงเทพและโอซาก้าเนี่ยเป็นตัวที่โดดเด่นสุด แต่ก็ก็ก็เรียกว่าโตไปแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งมันมันโตไปไม่ได้ก็ฉุดกันนิดนึงนะครับ ก็ทำให้ Q on Q เนี่ยดูไม่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเรื่องของอาหารนะครับ Same Store Sales Growth เนี่ยก็ยังบวกได้ สามเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าก็เรียกว่าบวกแบบ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถือว่ายังยังพอไปได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ มีอันหนึ่งที่เป็น concern กันก็คือตัว Mister Donut ในก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูดีขึ้นมีการปิดสาขาที่ไม่ทำกำไรไปเยอะพอสมควรก็ทำให้ภาพรวมๆเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ส่วนอื่นๆที่เป็น เจ วี อย่างเช่นชินคันเซ็นซูชิหรือ Salad Factory เนี่ยก็ก็ กิจการพวกนี้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ก็เป็น เจ วี ก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้ามาที่ CENTEL เต็มๆแต่ภาพรวมๆของกลุ่ม food คือใช้คำว่ายังดีอยู่แล้วก็พอไปได้แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับยังไงก็ตามลุ้นไตรมาสสี่ก็คือเรื่องของ High Season เนี่ยก็น่าจะทำให้ CENTEL เนี่ย กลับขึ้นมาดูดีได้นิดหน่อยนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนไปก็คือตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ เรียกว่าชอบน้อยที่สุดในกลุ่มโรงแรมละกันนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเป็น buy อยู่แนะนำซื้อ target ที่ห้าสิบสามบาทแต่ถ้าพูดถึงตัวที่โดดเด่นกว่าก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ก็เป็น Mint กับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ
ครับ
ได้ paper คงประมาณนี้วันนี้เราพบกับพี่วัดเลยนะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน ไอ เอ เอ Best Analyst Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ